บุญโต หมูเพื่อนซี วันนี้เสนอตอน มายากล มนต์สะกดจิต
วันนี้เราจะเสนอวิธีการสะกดจิต ท่านผู้ชมครับ จ้องที่นิ้วผมนิ่งๆนะครับ เราจะเริ่มณบัดนี้ โอมมรึกกึกกี กระดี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  เจ้าจงเป็นแมวแมวเหมียวแมวเหมียว แมวเหมียวณบัดนี้ แมวเหมียว แมวเหมียว แมวเหมียว
อย่าหนีนะอย่าหนีมาให้เราจับซะดีๆอย่าหนีนะอย่าหนีนะ อย่าหนีนะอย่าหนีหยุดเดี๋ยวนี้
บุญโตทำอะไรน่ะอย่ารังแกเขา ปล่อยเขาไป
ไม่ได้ครับคุณป้าเป็นแมวต้องจับหนู เมียวเมียวงาว เมียวเมียวงาว
ฉีดมันเลย จ้างก็ไม่ถูก
เอาเลยนะ นี่แน่ <laughs> นี่แน่นี่แน่
นี่ผักบุ้งหยุดเดี๋ยวนี้นะ น้ำประปาเขาไม่ได้มีไว้เล่นกันแบบนี้ ต้องประหยัดกันไว้บ้างต่อไปถ้าไม่มีน้ำใช้จะลำบาก
ก็น้ำตั้งเยอะแยะจะไม่มีใช้ได้ยังไงกันคะคุณป้า ดูสิคะน้ำมายิ่งไหลตลอดเลย
ถ้าปล่อยน้ำทิ้งกันแบบนี้ทุกคนในบ้านน้ำก็มีวันหมด รีบไปปิดน้ำแล้วห้ามเล่นอีกถ้าป้าเห็นจะต้องโดนตีทั้ง3คนเลย
เอ๊ะเรามาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะตายแล้วยังไม่ได้ถูบ้านเลย
อ้าวใครเปิดทีวีทิ้งไว้อีกล่ะ เฮ้ย คงเป็นฝีมือของผักบุ้งแน่เลย เปิดทีวีไว้แล้วก็ไม่ยอมปิด ไม่รู้จักช่วยกันประหยัดบ้างเลย บุญโตต้องช่วยบอกกับผักบุ้งด้วยนะ ว่าเราน่ะต้องช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟตามนโยบายของรัฐบาลเขา
ผักบุ้งสอนยากจะตายไปครับ
สอนยากก็ยิ่งต้องสอนจ้ะ ถ้าเราเบื่อสอนเด็กดื้อ เด็กก็จะยิ่งดื้อไปเรื่อยๆ
ผมเข้าใจแล้วครับ จะตั้งใจทำตามคุณป้าสอนนะครับ ผักบุ้งเอาอีกแล้วนะ จะเปิดไฟทำไมตั้งหลายดวง
ก็คนมันลืมนี่นา
ลืมอะไรกันได้ทุกวัน ต้องช่วยกันประหยัดสิ ถ้าไม่มีไฟฟ้าใช้แล้วจะรู้สึก
บุญตออย่ามาหลอกเด็กเลยผักบุ้งไม่มีทางเชื่อหรอกบุญตอขี้โม้แด่ หลอกเด็กอย่างผักบุ้งไม่สำเร็จหรอก <laughs>
ฉันไม่ได้ขี้โม้นะ ฉันจะทำให้เธอเห็น คอยดูสิ พี่นักมายากลครับ ผมขอลายเซ็นหน่อยนะครับ ผมเห็นพี่ในจอทีวีทุกคืนเลยอะผมน่ะเป็นแฟนคลับของพี่ด้วยนะครับ
โอ้โห ขนาดหมูน้อยยังเป็นแฟนรายการเราเลยเหรอเนี่ย และจะเซ็นยังไงล่ะเนี่ย
ตรงข้างตัวผมก็ได้ครับ ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับพี่
งั้นเจ้าหมูน้อยช่วยประทับตราบนหน้าเราหน่อย นานๆจะเจอหมูพูดได้สักที
ครับ แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับ
จะขอแลกอะไรกับเราล่ะ
ช่วยสอนมายากลให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้สิ แล้วเจ้าอยากจะฝึกมายากลแบบไหนบอกมาได้เลย
เปิดไฟเราไม่กลัวผี
ปิดไฟว้าผีมา เปิดไฟ ผีหนีกลับบ้านวิ่งหนีตูดขาด
นี่ผักบุ้งเกณฑ์กาย อย่าทำแบบนี้สิ ปิดปิดเปิดเปิดไฟน่ะ มันเปลืองไฟรู้หรือเปล่า
เฮ้ย เปลืองเปลืองอะไร สนุกจะตาย เนาะเกณฑ์กาย
ไม่เอาหรอก บอกให้หยุดเล่นเดี๋ยวนี้นะ
ไม่หยุดไม่หยุด เหนื่อยเราก็เหนื่อย เมื่อยเราก็เมื่อย เราเล่นเรื่อยเรื่อยเราไม่เมื่อยเราไม่หยุด <laughs>
ใช่แล้ว ถ้าเราไม่หยุดบุญโตจะทำไมหรอ
ฉันก็จะทำอย่างนี้ไง ทุกคน มองมาที่จมูกบุญโต บัดนี้ ทุกคน ตกอยู่ในอำนาจสะกดจิตของเราแล้ว พวกเจ้า จงหลับแล้วตื่นขึ้นมา พบกับสิ่งที่พวกเจ้า ไม่เคยได้เจอ เออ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 อะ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 ว้าอะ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 
นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะ
อืมแล้วใครมาแต่งตัวให้เราแบบนี้อะ
เฮ้ย ที่เนี่ยมันเหมือนถ้ำแบบในหนังที่พวกเราเคยดูเลยเนาะ
แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
อืม
เมื่อคืนเรายังอยู่บ้านผักบุ้งอยู่เลยอ่ะ
อื มผีหลอกแน่ๆเลยกายไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
หมู่บ้านเราหายไปไหนอ่ะ ป้าจ๋า ป้าจ๋า ป้าได้ยินผักบุ้งไหม คุณป้า
ร้องไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอก
ฮะบุญโต ดีใจจังที่เจอบุญโต บุญโตช่วยบอกทีสิว่าพวกเราอยู่ที่ไหน
ตอนเนี้ยโลกเรากลายเป็นยุคหินโบราณไปแล้ว
ยุคหินโบรา
ยุคหินโบ รา
ณ
ณ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะทำยังไงดีอ่ะ จะกลับบ้านยังไงอ่ะ
อืม
จะกลับไปทำไมล่ะ อยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ ต้นไม้เยอะแยะ อากาศก็แสนสบาย
เฮ้ยอย่าเพิ่งคุยกันอยู่เลยผักบุ้งไงหิวน้ำแล้วบุญโต บุญโตไปหาน้ำให้ผักบุ้งกินหน่อยสิ
ได้เลย บุญโตจัดให้
ไหนล่ะก๊อกน้ำ เดินจนเมื่อยขาไปหมดแล้วนะ ไม่เจอสักทีเลย
ยุคหินไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้าให้พวกเธอเล่นสนุกหรอก
อ๋อไม่มีหรอ แล้วเราจะกินน้ำจากไหนล่ะ
ฉันไปสำรวจมาแล้ว ต้องเดินไปอีก100 กิโล
ฮะ
ฮะ
100 กิโล
100 กิโล
เห็นไหม บอกแล้วว่าสักวันน้ำจะหายาก บอกให้ช่วยกันประหยัดก็ไม่ยอมเชื่อนี่ เดินตามมาเร็วๆเข้า ถ้าไม่อยากกินก็ไม่ต้องตามมาก็ได้